ณโรงพยาบาลแห่งหนึ่งอ้าวแล้ววันนี้เป็นอะไรมาอีกครับเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวครับคุณหมอพอดีว่าผมเหมือนจะลืมกดไลค์โอเคสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าหกหนึ่ง อี กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox นะครับผมนะกระโดด brainrot นะครับโอ้โหดูดิดูแต่ละคนเขาจะถือ brainrot อย่างนี้แล้วก็กระโดดกันนะฮะทำการ squat ก่อนขั้นแรกเนี่ย squat squat เพื่อเพิ่มกำลังขานะครับกำลังขาเราเยอะเนี่ยเราสามารถโดดอย่างนี้โดดเลยโอ้โหได้เงินมาเงินเนี่ยเอามาซื้ออะไรได้บ้างเนี่ยเงินซื้อนี้ได้ซื้อ brainrot ซื้อปีกเพิ่มพลังกระโดดนะครับแล้วก็อัปเกรดนี่คือการ rebirth นะครับพอ rebirth เราจะได้สิบเหรียญอันนี้การเกิดใหม่หนึ่งครั้งจะได้สิบเหรียญนะครับตรงนี้เลยนะครับประมาณนั้นนะทุกคนทีละเพิ่มไปเรื่อยๆนะทีละสิบทีละสิบทีละสิบนะครับนี่ก็ ไกลหน่อยนะครับ <laughs> ถึงนี่เลยอ่ะออกนอกโลกแล้วเห็นไหมกระโดดได้ ยาวมากนะครับเกมนี้ โคตรดีนะครับแล้วก็รับของของขวัญรางวัลการยืนออนไลน์ในเซิร์ฟนะครับก็ ชั่วโมงหนึ่งได้ของดีแน่นอนอันเนี้ย ผมไม่รู้คืออะไรด้วยเพราะที่ผมได้มาก็คือพวกนี้คือผมสุ่มเองนะมากำลังลดแล้วถ้าเกิดลดแล้วผมกดอันนี้เลยนะครับโอ้ย Legendary Hydra สีเข้มบ้านะสิบเอ็ดเลยเหรอโอ้ยตายแล้วมันจะเพิ่มเงินด้วยใช่นะครับมันคูณเงินนะครับเฮ้ยผมทำการเกิดใหม่ดีกว่านะครับไหนๆก็ไหนๆเออไม่ใช่ตรงนี้ดิโอ้โหเกิดใหม่คือหายหมดเลยนะครับขนาดใช้แค่นิดนิดหน่อยหน่อยคูณรายได้ดีกว่าไหมว่าพลังกระโดดอ่ะมันก็ซะหน่อยเราทำการ squat นะครับ squat กดค้างก็ได้นะครับได้อยู่บนคอมนะกดกดค้างนะครับไม่ต้องคลิกรัวๆกดค้างก็ได้หาอะไรมาทับยังได้เลยเนี่ยพอเอาโทรศัพท์ทับไว้อะเนี่ยสบายมือผมก็ปล่อยปล่อยมือโล่งๆชิลเฮ้ยเฮ้ยไอ้น้องไอ้น้องโอ้โหเป็นไงเป็นไง squat อยู่หน้าพี่เลยน้องไอ้นี่พันพันกว่าแล้วกว่าแล้วพันกว่าแล้วพันกว่าพันกว่าพันกว่าเลยนะ โอ้โหสบายตรงนี้สบายจัดนะครับสบายเลยสบายเลยบอกให้รับกุ้งก่อนกุ้งคูณเจโอ้ยสบายละจริงๆผมเข้ามาลองเล่นไปแล้วล่ะเออมันหนุกดีผมก็เลยกลับมาถ่ายเอ้าโอ้เฮ้ยกระโดดเรียบร้อยมันสามารถเพิ่มพละกำลังตอนที่คุณกระโดดได้ด้วยนะก็กดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ได้โอ้ยล้านกว่าเลยเหรอเออดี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 ผมว่าเกมนี้แม่งเงินเฟ้อชัวร์ถ้าที่ผมดูมาเนี่ยเงินเฟ้อแน่นอนยังขึ้นไปอยู่นะยังไม่หยุดนะครับยังไม่หยุดนะอันนี้บอกก่อนอันนี้ล่องนะอันนี้ล่องลอยเริ่มหยุดยังวะเฮ้ยยังนะโอ้โหโคตรสุดอะอันนี้หยุดละหยุดแล้วหยุดละสองล้านกว่าตอนแรกผมกะจะกระโดดตรงไอ้ทองอันนี้นี่จบเลยเฮ้ยอะไรวะโซนโดดเพื่อทองเอาทองไปทำอะไรวะอย่าบอกนะว่าสามารถสุ่ม เอาแล้วเอาแล้วสุ่มอะไรได้บางอย่างเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยกิจกรรมกิจกรรมวะน้องๆไปที่โซนกระโดดเพื่อกระโดดนะอ่าไหนลองดูดิโซนกระโดดโซนกระโดดคือทางนี้หรือเปล่าเข้าไปทางนี้ป่ะเออเข้าไปทางนี้โอ้โหโหมันมีแต่ทองมองอะไรไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะครับกระโดดอัตโนมัติได้นะครับมันมีแรง อันนี้บอกด้วยว่า ว่าว่าเราต้องอะไรเท่าไหร่ยังไงนะครับไม่ได้นะครับ <laughs> โอ้โหก็คือต้องเดือดเดือดมาเลยใช่ไหมล่ะโอ้โหอันนี้ยาวนะอย่างงี้กว่าจะถึงห้าสิบก็คือแบบสุดยอดเลยว่างั้นโอ้โหกว่าจะถึงห้าสิบเยอะแค่มันตายแล้วอย่างงี้เงินก็น้อยกำลังขาเราก็ไม่ได้เยอะนะวะพอก่อนพอก่อนเอ้ยหยุดก่อนดิ อยู่ก่อนไม่ได้เลยดีกว่า ปีกทองคำ โอ้โห มีแต่เสียตังค์ โอ้โห คือมันได้ เบ็ดล็อตทองคำ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปฝึกอันนี้ก่อน โอ้โห แย่แย่อย่างนี้แย่ งั้นงั้นมา งั้นกดสุ่มอันนี้มาก่อน อู้ได้แรมาหนึ่งนะครับ สวรรค์อย่างเงี้ยปีกเนี่ย เพิ่มแรงกระโดด โอ้โหสี่ล้าน เฮ้ยอะไรเพิ่มแรงกระโดดนะผมลืมไปแล้ว อ๋อ นี่อันนี้ลืม เออ เก็บตังค์ก่อน ซื้ออันนี้ จัดไป ผมมีภารกิจละ ผมจะเข้าไปที่โซนทองให้ได้ โดยที่เราจะต้องทำการเพิ่มแรงโดดเรานะครับ แรงโดดเป็น สามสิบห้าล้านเท่า <laughs> เยอะๆเลยนะครับ โอ้ยที่ผมออกกาแล็กซี่แล้วเหรอเนี่ย เพิ่งรู้ตัว โอ้โห โอ้กาแล็กซี่เลย ภาพเริ่มวุ้นแล้วอ่ะ โอ้โห ไหวไหมเนี่ย ตัวผม สิบสองล้านกว่า ผมพอซื้อได้ถึงอันนี้เลยอะ ตัวรองเท้า ไม่ไหวแล้วเนาะ ตัวเรา ออกนอกอวกาศแล้วอ่ะ ไปกาแล็กซี่แล้วอ่ะ จะไปแบบสู้กับกาแล็กตัสแล้วอ่ะผมอ่ะ ยาวจัดโหยาวเลย ยาวเลย ยาวเลยอย่างนี้ โอ้สบายแล้วผม ยี่สิบล้าน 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 สบายสบายเลยนะครับ แบบนี้ ชิล งี้ก็สบายเลย เอ้ย ดูซิมีอะไรวันนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คข้างนอกจอแป๊บนึงนะ ทุกคนไม่เห็นหรอก <laughs> อยากรู้ว่าสิผมเช็คอะไร ไม่บอกหรอก โห ถึงไหนแล้วกู มันโดดได้เรื่อยๆเลยเหรอ พอเราเพิ่มพละกำลังเราเรามันก็โดดเหรอ เฮ้ย มันกำลังลดแล้วว่ะ กดลงไปเลย ฟื้บลงไป เออ แจ่ม เออ ค่อยยังชั่วหน่อย สองร้อยกว่า เอาล่ะ ผมคิดว่านะ ผมควรปล่อยฟาร์มเงินเยอะๆก่อนดีกว่านะ ฟาร์มเงินเยอะๆ จะได้ซื้อตัว brainrot ที่มันแบบเพิ่มพละกำลังได้เยอะขึ้นนะครับ งั้นผมขอฟาร์มเงินก่อน อ่า แล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวกลับมาอีกทีหนึ่งเนาะ เฮ้ย เอาตรงเลยปะ ที่ผมฟาร์มมาทั้งหมดเนี่ยแม่งโคตรช้าเลย นานมาก ไม่ใช่โคตรช้านี่ โคตรนาน ไหนแล้วเข้ามาดูตรงนี้นะ เดี๋ยวใครดู โอ้โห กว่าจะไปถึงตรงนู้นนะมันนานมากทุกคน ผมก็พยายามแล้วนะ แต่มันได้แค่นี้จริงๆว่ะ น้องๆ ดูดิ เนี่ยผมได้แค่ตรงนี้ก่อน ก็คือสามเนี่ย ระดับสามเนี่ย ระดับสามสิบเนี่ย คือได้แค่ที่สามสิบไปก่อนนะครับ มันค่อนข้างนานเลยนะ แต่ใครที่แบบอยากจะฟาร์มไปไกลกว่านี้ก็มาลองเองแล้วกัน มา เดี๋ยวมาสุ่มให้ดู ได้ตัวอะไรบ้างนะครับ อืม ได้เหรียญนะครับ เหรียญที่เอาไว้เกตนะครับ อันนี้ได้ยามาหนึ่งนะครับ อยากได้ brainrot สีทองว่ะ ได้ไหม มีโอกาสได้ไหมวะ brainrot สีทองเนี่ย ได้ได้มาหนึ่งตัว นี่ไง นี่ อันนี้ผมได้มา ไอ้นี่นะครับ มีแม่มดนะ เป็นตัวแบบเดินอยู่ใน map นะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดู แล้วมันก็ทำให้ผมได้ตัวนี้มา อุ้ย ไป เดี๋ยวลองเปิดไปเรื่อยๆดีกว่านะครับ มันมีน้อยไงเงินอะ เงินมันมีน้อยนะครับ มาฟาร์มทองกันดีกว่า ฟาร์มทองชิวๆดิตรงเนี้ย ชิวจัดนะครับ เกมสไตล์นี้เนี่ยแม่งฟาร์มทั้งวันอ่ะก็คือแบบคุณปล่อยแบบ auto ได้เลยอ่ะแบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลยเลยเลย กะจะไป billion ละแม่งไม่พอ แค่สามร้อยล้านผมยังทำไม่ได้เลย แต่ถ้าเกิดทำได้ก็แจ่มอยู่นะเฮ้ยมัน ที่ได้มามันไปต้องไปตรงนู้นต้องไปกลับไปที่เดิมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โลกสองนะครับ ก็คือมันใช้เยอะจัดอะเมื่อกี้มันขึ้นอยู่ข้างๆอะไร Wish Event เอ้ยแม่มด แม่มดเกิด ทันไหมเนี่ย นี่นี่นี่ทุกคนทุกคนนี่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  ไปเอาแม่มดไปเอาแม่มดล่าแม่มดนี่ผมได้แม่มดมาแล้วนะครับยังไม่มีใครรู้ ทุกคนมาเอากันนะ ไม่มีใครรู้แน่นอนนะครับเพราะไม่มีคนไหนเก็บเลยนะครับ แนะนำนะแนะนำโลกหนึ่งนะถ้าเกิดนะคุณรีบเลยรีบเหมือนผมนี่เห็นปะ แล้วจะคุณจะได้มาเว้ย แล้วมันคือสิ่งที่ดีที่สุดอะ คือมันคุ้มอะคุณเข้าใจว่ามันจะบวกเงินให้คุณอะ มันคุ้มมากนะน้องๆ เออตามนั้นแหละนี่มาอีกแล้วเห็นไหมมาอีกแล้วเห็นปะ เรียบร้อย <laughs> เสร็จ <laughs> เด็กนั้นไม่รู้หรอกเฮ้ยมันได้สิบเหรียญด้วยวะน่าจะหมดแล้วมั้งผมได้มาละ เฮ้ยมันได้สามตัวก็สามารถเป็นอันนี้ได้แล้วดิ จัดเลยนะครับประดิษฐ์ขนาดใหญ่ขึ้นโอ้โห จัดไป ร้อยเจ็ดสิบกว่าเฮ้ยจริงๆมันจริงไม่ต้องรวมก็ได้ลืมดูตรงนี้ด้วยว่ามันเมื่อกี้มันคูณเท่าไหร่ตอนที่ใช้สามตัวหรือว่ามันก็ประมาณนี้แหละมั้งก็ต้องเยอะขึ้นดิเพราะว่า อันนี้มันมารวมกัน แล้วอันนี้เข้ามาเยอะขึ้นหรือมั้ง ผมไม่ได้ดูด้วยดิ เดี๋ยวจะไปย้อนคลิปดูว่าถ้าเกิดมันเยอะกว่าก็ไม่ต้องไปทำตามผมนะไม่ต้องไปรวมนะ ลืมดูผมลืมดู มัน enchant ได้นี่ เดี๋ยว enchant เลย เอ้ย มีแต่บวกเงินว่ะ ชีวิตไม่มีแต่เอ้ยอะไรนักหนาเนี่ย ไม่ซื้อขายอะไรทั้งนั้นไหนน้อง พี่รวยอยู่แล้ว ไม่ซื้อขาย ปึ๊บลงมาก่อน เออมันไม่มีอะไรเลยว่ะอ่าในซื้อนี้แล้วกันนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ทีละสามหมื่นกว่าทีละสามหมื่นกว่า อ่ะไปดีกว่านะครับผมลาไปด้วยตรงนี้เลยแล้วกันอยู่ในโลกสีทองนะครับวันนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับผมนะฟาร์มมาเยอะแล้ววันนี้โอ้โห วิธีการฟาร์มก็ประมาณนี้แหละทุกคนแล้วมันมีอันนี้ด้วยนะครับผมนะใครเออลืมบอกเนี่ยเสียสละอันนี้ออกเพื่อคุณจะได้หนึ่งเพชรนี่แต่ค่าทั้งหมดทุกอย่างจะ reset หมดเลยนะครับไปละเจอกันทุกคนบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's